หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม เป็นพระเครื่องรูปหล่อโบราณที่ได้รับความนิยมสูง มีประวัติ รายละเอียดพุทธคุณ และค่านิยมดังนี้ ประวัติและรายละเอียด หลวงพ่อเงินพุทธโชติมีนามเดิมว่าเงิน เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบ ปีฉลู ตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ที่ตำบลบางคลาน จังหวัดพิจิตร ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม เพื่อศึกษาพระธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน และได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตาราม เพื่อศึกษาด้านเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี รูปหล่อพิมพ์นิยม กล่าวกันว่าสร้างขึ้นระหว่างพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นพระเทหล่อแบบช่อ มีการตัดก้านชนวนใต้ฐาน จึงมีรอยแต่งตะไบทุกองค์ และมีลักษณะองค์พระอวบอิ่ม พิมพ์นิยมได้รับความนิยมสูงสุด เนื่องจากมีจำนวนน้อยและหายากกว่าพิมพ์ขี้ตา พุทธคุณ หลวงพ่อเงินมีชื่อเสียงโด่งดัง ในด้านพุทธคุณทางคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม และการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ท่านได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ทรงอิทธิฤทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน ค่านิยม พระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีราคาแตกต่างกันไปตามรุ่น ปีที่สร้าง และสภาพของพระ รูปหล่อพิมพ์นิยมรุ่นแรก ถือว่ามีราคาแพงที่สุด โดยราคาสูงสุดอาจแตะหลัก สิบ ล้านบาท พระเครื่องหลวงพ่อเงินปี หนึ่งห้า แท้ ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นบาทขึ้นไป และเหรียญหลวงพ่อเงินแท้ ก็มีราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นบาทเช่นกัน